ผมว่าท่านผู้ชมที่เคยนั่งรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิ้งค์ หรือว่านั่ง แอร์พอร์ตลิ้งค์ เป็นประจำ ท่านผู้ชมเคยสังเกตกันบ้างไหมครับ ว่าทำไมรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิ้งค์ ถึงเปิดไฟแค่ดวงเดียว คือหลอดไฟขาดหรอ หรือว่าเขาเปิดเพื่อประหยัดพลังงานหรือเปล่า แต่เอ๊ะ ตอนกลางวันเปิดข้างนึง แต่ทำไมตอนกลางคืนถึงเปิดอีกข้างนึงล่ะ การเปิดไฟแบบนี้มันมีความหมายอะไรหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาไขข้อสงสัยในเรื่องทำไม แอร์พอร์ตลิ้งค์ ถึงเปิดไฟแค่ดวงเดียว Presented by TUM Twenty-Four ครับ สาเหตุที่ทำให้ แอร์พอร์ตลิ้งค์ เปิดไฟแค่ข้างเดียวนั้น เพราะว่ามันเป็นโค้ดการติดไฟหน้าแบบรถไฟอังกฤษครับ เนื่องจากรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิ้งค์ เป็นรุ่น Siemens Desiro Class สามหกศูนย์ทับสอง ซึ่งเป็นตัวเดียวกับรถไฟสาย Heathrow Connect ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็น Desiro ยู เค เหมือนกัน โดยโค้ดการเปิดไฟนั้นจะมีอยู่สองแบบด้วยกันครับ คือ หนึ่ง แบบ Daylight จะเปิดในเวลากลางวัน ดวงไฟที่เปิดจะอยู่ด้านขวาของคนขับ หรือด้านซ้ายของคนมอง โดยจุดประสงค์หลักคือ เพื่อสังเกตเห็นขบวนรถไฟที่วิ่งสวนกันได้ในระยะไกลๆ เวลารถไฟสองขบวนสวนกัน ตำแหน่งไฟหน้าของทั้งสองขบวนจะอยู่ติดกันเลยครับ แบบที่สอง แบบ Night Light จะเปิดในเวลากลางคืน ดวงไฟที่เปิดจะอยู่ด้านซ้ายของคนขับ หรือด้านขวาของคนมอง โดยจุดประสงค์หลักคือ หนึ่ง ใช้สองทางในเวลากลางคืน สอง เนื่องจากดวงไฟมันอยู่คนละฝั่งกัน ทำให้เวลารถไฟสองขบวนสวนกันเนี่ย ไฟมันจะไม่แยงตาคนขับครับ และ สาม ใช้ไฟส่องเพื่อให้พขลหรือว่าพนักงานขับรถไฟสามารถมองเห็นสัญญาณไฟได้ชัดเจนอีกด้วยครับ ถ้าถามว่าสามารถเปิดไฟทั้งสองดวงพร้อมกันได้ไหม ผมขอตอบเลยว่าได้ครับ แต่ว่าเขาจะเปิดแบบไฟกระพริบกระพริบทั้งสองดวง ซึ่งหมายถึงรถไฟขบวนนั้นไม่จอดสถานีระหว่างทาง หรือว่าเป็นรถไฟที่วิ่งเตรียมเข้าเดโป้หรือว่าศูนย์ซ่อมบำรุงครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่บนชานชาลาสถานี แล้วเห็นรถไฟฟ้าเปิดไฟกระพริบกระพริบมาแต่ไกล นั่นหมายความว่ารถไฟขบวนนั้นไม่จอดสถานีที่เราอยู่นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปไขข้อสงสัยเกี่ยวกับรถไฟเรื่องใด สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye สวัสดีครับ